ทีนี้หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือหนังสือที่ หน้าปกก็คือตัวชี้วัดและสาระ การเรียนรู้แกนกลางนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลที่เป็นสาระการเรียนรู้แกนกลางเนี่ย มาเขียนในแผนการจัดการเรียนรู้ในส่วนของแนวความคิดหลักนะครับ แล้วก็ส่วนของสาระการเรียนรู้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหาที่สอดคล้องกับแต่ละตัวชี้วัดนั่นเองนะครับ แปลว่าท่านิสิต เขียนแผนการสอนที่ส่งเสริมตัวชี้วัดตัวใดนะครับก็จะต้องมองไปสู่สาระการเรียนรู้แกนกลางตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของเนื้อหาที่จะใช้สอนนะครับในแต่ละแผนนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ให้เห็น ทีนี้เราลองมาดูเลยดีกว่านะครับว่าถ้ากำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ให้นะครับ แล้วจริงๆไม่ได้กำหนดให้นะฮะจริงๆถ้าเราพูดกันตามวิธีการที่เราทำกันมาก็คือว่าเราจะออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนก่อน เพื่อให้ส่งเสริมความเข้าใจแนวคิดหลักนะครับจากนั้นจึงค่อยกลับมาดูในหลักสูตรว่ากิจกรรมตรงนี้มันสอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดข้อใดบ้างสมมุติว่าเรา ออกแบบกิจกรรมมาแล้วนะครับแล้วก็พบว่ามันสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ว 1.1 ก็คือเรื่องของ เข้าใจหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่ทำงานสัมพันธ์กันนะครับ มีกระบวนการสืบเสาะหาความรู้นะครับ สมมุติว่ากิจกรรมที่เราออกแบบขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเราให้เด็ก ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อศึกษาเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะครับเพื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างนะครับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ องค์ประกอบที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็จะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ 1.1 นะครับก็คือ เข้าใจ โดยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตหรือเซลล์นั่นเองนะครับ แล้วก็เนื่องจากเราให้เด็กทำกิจกรรมที่เป็นการ สืบเสาะหาความรู้ดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฝึกเรื่องของกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ด้วยก็นับว่ากิจกรรมนี้สอดคล้องกับมาตรฐานว 1.1 นะครับ พอไปดูในส่วนของตัวชี้วัดเนี่ยก็พบว่าสอดคล้องกับตัวชี้วัดว 1.1 นะครับม 1/2 ซึ่งเขียนไว้ว่าสังเกตและเปรียบเทียบส่วนประกอบสำคัญของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะครับ ดังนั้นในส่วนของความรู้เนี่ยก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับแน่นอนครับส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ในส่วนของทักษะก็จะเป็นเรื่องของการสังเกตและการเปรียบเทียบ นะครับ ก็อย่างที่ครูบอกพวกเราว่า ต้อง เวลาเราเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราต้องอิงมาตรฐานในสาระที่ 8 ด้วยเสมอนะครับ ดังนั้น ในแผนการจัดการรู้เราก็ต้องเขียน นะครับ เขียนมาตรฐานในสาระที่ 8 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือว 8.1 นะครับ ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ ในการสืบเสาะหาความรู้นะครับ การแก้ปัญหา แน่นอนครับตรงนี้ก็คือเด็กเด็กได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการทำกิจกรรมแน่นอนนะครับ แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่บางทีเราก็ไม่ค่อยได้เน้นนะครับ ก็คือเรื่องของ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ หรือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะฮะ เราก็อาจจะไม่ได้เน้น มากสักเท่าไหร่นะครับ เวลาสอนแต่ความจริงแล้วเนี่ย เวลาเราสอนวิทยาศาสตร์แต่ละครั้งเนี่ย เราต้องพยายามเน้นในส่วนของธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ว่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็เราจะอธิบายได้ภายใต้ข้อมูลและก็เครื่องมือที่เรามีอยู่ในช่วงเวลานั้นๆเท่านั้นนะฮะ แปลว่าต่อไปถ้าเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้น เรามีข้อมูลที่ น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นเนี่ยความรู้วิทยาศาสตร์ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ย เทคโนโลยีสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย สอดคล้องกับมาตรฐานว 8.1 ในตัวชี้วัดแค่ข้อเดียวก็คือข้อที่ 8 นะครับ ที่บอกว่าบันทึกและอธิบายผลการสังเกต การสำรวจตรวจสอบนะครับ นั้นก็จะใช้ตัวชี้วัด ข้อนี้เพียงข้อเดียวนะครับ เพราะว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้มีการตั้งคำถาม ไม่ได้มีการตั้งสมมติฐาน ไม่ได้มีการบันทึกข้อมูล มีนะฮะ มีการบันทึกข้อมูลก็คืออยู่ในข้อนี้ แต่ว่าไม่ได้มีข้ออื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ตัวชี้วัดในสาระที่ 8 นี้นะครับ ดังนั้นก็เลยจะใช้ข้อนี้เพียงข้อเดียว ตรงนี้ต้องขอย้ำนะครับนิสิตอย่าลืมว่าเวลาเราเขียนแผนการสอนเนี่ย ถ้ากิจกรรมเรานะครับ สอดคล้องกับตัวชี้วัดข้อไหนก็เอาเฉพาะข้อนั้นมานะครับ โดยเฉพาะสาระ 8 เนี่ย ห้ามไม่ให้เอาตัวชี้วัดทั้งหมดมานะครับ เอาเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ของเราจริงๆนะครับ ตอนนี้ 2 อย่างแล้วนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และก็ตัวชี้วัด อย่างที่ 3 ก็คือสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะครับ ซึ่งมีอยู่ 5 ประการด้วยกัน ก็คือการสื่อสาร การใช้ทักษะชีวิต การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี และก็ความสามารถในการคิดนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้เนี่ย ก็ จะเน้นนะครับในส่วนของความสามารถในการคิด แล้วก็ความสามารถในการสื่อสารนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งที่4นะครับก็คือเรื่องของ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์นะครับ โดยใน กิจกรรมการเรียนรู้ที่ออกแบบขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเน้นในส่วนของการร่วมแสดงความคิดเห็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเวลาที่นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาครบแล้วนะครับองค์ประกอบ4อย่างก็คือมาตรฐานตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ทีนี้มาดูว่าเราจะเอา องค์ประกอบ4อย่างที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยไปเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ได้อย่างไรนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างที่เราคุยกันเสมอนะครับต้องประกอบไปด้วย3ด้านก็คือความรู้นะครับทักษะกระบวนการแล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มาดูในส่วนของจุดประสงค์ด้านความรู้ก่อนนะครับ เนื่องจากเรายึดตัวชี้วัดว 1.1 ม 1/2 นะครับที่บอกว่า สังเกตและเปรียบเทียบส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ก็จะเห็นว่าในส่วนของความรู้เนี่ยมันคือเรื่องความรู้เกี่ยวกับเซลล์พืชเซลล์สัตว์ใช่ไหมครับดังนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้จึงในส่วนของความรู้นะครับก็เลยต้องเขียนว่า นักเรียนเนี่ยเรียน จากแผนการเรียนรู้นี้แล้วเนี่ยต้องสามารถอธิบายความแตกต่างระหว่างส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะครับ สำหรับในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้ด้านทักษะกระบวนการนะครับก็จะเห็นว่าในตัวชี้วัดว 1.1 ม 1/2 เนี่ย บอกว่า ผู้เรียนต้องสามารถสังเกตและเปรียบเทียบได้นะครับ และในตัวชี้วัดว 8.1 ม 1/8 ก็บอกว่า นักเรียนต้องสามารถบันทึกและอธิบายผลการสังเกตได้นะครับ ดังนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ในส่วนของทักษะกระบวนการนะครับซึ่งนี้เป็นจุดประสงค์ข้อที่2แล้วนะครับก็จะต้องเขียนว่า บันทึกผลการสังเกต และสรุปผลที่ได้จากการสังเกตส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เห็นไหมครับว่ามันก็จะสอดคล้องกับจุดประสงค์ด้านความรู้ ซึ่งนักเรียนต้องสามารถ เปรียบเทียบส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้นะครับพอมาเป็นจุดประสงค์ด้านทักษะซึ่งเราต้องการให้สอดคล้องกับ ตัวชี้วัดเนี่ยในเรื่องของการบันทึก ผลการสังเกต และก็การอธิบายผลการสังเกตนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ก็ต้องแสดง คำนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกผลการสรุปผลนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด จากนั้นเราต้องการให้จุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยสอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้วยนะครับ ซึ่งเราออกแบบไว้ว่าต้องการเน้นเรื่องของการสื่อสารและก็การคิด ดังนั้นจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่3ก็เลยเขียนว่า นักเรียนสามารถที่จะออกแบบวิธีการในการสื่อสารผลการค้นพบให้ครูและเพื่อนร่วมชั้นได้นะครับ ก็ต้องใช้ความสามารถในการคิดโดยเฉพาะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะสื่อสารก็คือตรงนี้ก็เป็นความสามารถในการสื่อสาร นะครับ นี่ฮะ ความคิดและการสื่อสาร จากนั้น สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ก็คือในส่วนของจิตวิทยาศาสตร์เนี่ยเน้นเรื่องเกี่ยวกับการร่วมแสดงความคิดเห็นและการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ดังนั้นในจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยก็เขียนไว้ให้ชัดเลยครับว่าหลังจากเรียนกิจกรรมตามแผนการเรียนรู้นี้แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฝึก นะครับได้แสดงออก ถึงคุณลักษณะที่มีการร่วมแสดงความคิดเห็น และก็การยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนนักเรียนนะครับ งั้นโดยสรุปจุดประสงค์การเรียนรู้จากการวิเคราะห์หลักสูตรในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมีจุดประสงค์การเรียนรู้3ด้านด้วยกัน นะครับ สอดคล้องกับตัวชี้วัดนะครับในหลักสูตรเนี่ย2ข้อนะครับ สอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญ ของนักเรียนนะครับ2ข้อแล้วก็สอดคล้องกับ จิตวิทยาศาสตร์นะครับข้อ1แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้ก็จะได้เป็น4ข้ออย่างที่เราเห็นนี่นะครับ